สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชนาหล่อเพชร ชื่อเล่นชื่อน้องอายค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ อยู่โรงเรียนวัดทศค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่อง กระต่ายน้อยยักษ์กตัญญูค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะกาลครั้งหนึ่งงานมาแล้วที่บ่ากว้างใหญ่ไพศาลมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง อาศัยอยู่กับแม่ที่แก่ชราตัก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 ฉันคือกระต่ายน้อย วันนี้ฉันจะไปเก็บผักและผลไม้ในป่าแห่งนู้นพร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว ฉันมุ่งสู่ป่าใหญ่ไม่พงพาไกลสุขตา
ในพงไพร
มองเห็นนกบนฟ้า ในฮารามีปลาปู
เก้ง
เก้งกวางกำลังเดินมองแล้วเพลินได้ความรู้ มาสิเชิญมาดู พวกเราอยู่ในกุมภัย
ในพงไพร
ในพงไพร
โอ้โห
โอ้โห ในป่าแห่งนี้ช่างมี
ผลไม้
ผักและผลไม้เยอะเหลือเกิน เอ๊ะ ตรงนั้นมีส้มนี่นะ เก็บไปฝากแม่ดีกว่า เอ๊ะ ตรงนั้นมีแครอทเก็บไปฝากแม่ดีกว่า โอ้โห เบือง
บึง
เบืองน้ำใหญ่
บึงน้ำใหญ่
เบืองน้ำใหญ่
บึงบึง
บึงน้ำใหญ่
เออบ่อก็ได้นะ
และดื่มน้ำดีกว่า
อ่า
จะได้เก็บผักบุ้งไปฝากแม่ด้วย
อืม
ทันใดนั้นก็มีพญาเหยี่ยววิ่งผ่านมาทางนี้พอดี ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือพญาเหยี่ยว วันนี้ข้ายังหาอาหารไม่ได้เลย หิวจงใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย เอ๊ะ ว่าแต่อะไรนั่งอยู่ตรงนั้น นั่นมันเจ้ากระต่ายน้อยนี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าล้างปากแล้วสิเรารีบไปจัดการเลยดีกว่า <laughs> เออจับมือฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเป็นอาหารมื้อเช้าของข้าท่านพญาเหยี่ยวโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะ ยังฮ่าฮ่าฮ่ายังไงข้าก็ไม่ไว้ชีวิตเจ้าหรอกฮ่าฮ่าฮ่ามาเป็นอาหารมื้อเช้าของข้าซะดีๆฮ่าฮ่าฮ่าท่านพญาเหยี่ยวท่านจะกินข้าก็ได้ แต่ข้าขอนำผลไม้ไปให้แม่ของข้าก่อน เพราะแม่ของข้าแก่ชรามากแล้ว ไม่สามารถหาอาหารกินเองได้
แล้วข้าจะกลับมา
และข้าจะกลับมาให้ท่านกิน ข้าขอสัญญา จากนั้นพญาเหยี่ยวก็สู่ถูบิน
บินสู่
บินสู่ท้องฟ้า
พากระต่ายน้อยไป
พากระต่ายน้อยพาพากระต่ายน้อยไปหาแม่
บินไกลจังรอบนี้ <laughs> เอ้า
เอาละเอาละลงจากหลังคาได้แล้วไหนล่ะ แม่ของเจ้า แม่จ๋า หนูกลับมาแล้ว เออกลับมาแล้วเหรอลูก แล้วเจ้าชวนใครมาด้วย แล้วเจ้าร้องไห้ทำไมกัน แม่จ๋า หนูคิดถึงแม่ นี่คือผลไม้ ต่อไปนี้หนูควรไม่ได้กลับมาดูแล
คงไม่ได้
คงไม่ได้กลับมาดูแลแม่แล้ว เพราะว่าลูกจะได้กลับเป็นอาหารของพญาเหยี่ยวหาอะไรนะ ไม่ แม่ไม่ให้เจ้าไป ไม่นะ ไม่พญาเหยี่ยว เห็น เห็นเช่นนั้นก็เลยนึกสงสาร เอาละเอาละข้าจะไม่กินเจ้าแล้วเจ้ากระต่ายน้อยข้าเห็นแก่ความข้าเห็นแก่ความกตัญญูของเจ้าข้าจะไม่กินเจ้าแล้วข้าขอตัวก่อนนะ แม่จ๋าหนูได้กลับมาดูแลแม่แล้ว จากนั้นเจ้ากระต่ายน้อยก็กอดแม่อย่างมีความสุข
กอดแม่ด้วยความรัก
กอดแม่ด้วยความรักและความกตัญญู
จากนั้น
นี่จากนั้น
นั้นกระต่ายทั้ง
กระกระต่ายทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ขอบคุณค่ะ
อืม